สวัสดีครับเคล็ดวิชากับคุณชายผักสลัดวันนี้นะครับ ผมจะมาทำน้ำหมักสมุนไพรไล่แมลงนะครับ ที่หมักมาจากยาสูบนะครับยาสูบนี่แต่ว่าอันนี้ผมไปซื้อแบบที่เป็นผงมานะครับ ราคาก็อาจจะถูกกว่านะครับ
ถูกกว่าเยอะเลย
ถูกกว่าเยอะนะครับ เป็นผงยาสูบนะครับ
ยาสูบเนี่ยมันจะมี2อย่างเป็นแบบเป็นตับกับเป็นผง
กับเป็นผงซึ่งผมไปเลือกแบบผงมา
เป็นผงมันเกิดจากอะไรไหมครับ มันเหลือจะเป็นตับเป็นชิ้นๆลงมา
เป็นฟอยๆเล็กๆ
เรียกง่ายว่าตกเกรดแต่ใช้ได้
โอเคครับก็ผมจะเตรียม2ตัวนะครับ คือแก้วกับน้ำเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือทำสำหรับแค่วันเดียวจบนะครับ ก็คือใช้แค่1วันเท่านั้นนะครับ
ที่เราใช้แก้วใสเพราะว่าจะให้เห็นถึงสี
ว่ามันดำชัดเจน
แล้วก็
ก็ใส่ลงไป
สมุนไอตัวเนี้ยมันไม่เหมาะกับการที่ว่า หมักทิ้งไว้วันสองวันแล้วไปใช้เพราะว่ามันจะมีกลิ่นบูด
ใช่ครับ คือใช้วันต่อวันดีที่สุดสำหรับผมนะครับสำหรับผม ทีนี้ก็
อัตราส่วน
อัตราส่วนนะครับ อันเนี้ยผมคิดว่าน้ำเนี่ยประมาณ250ซีซี
อ๋อขวดนี้คือครึ่งลิตร
250 ขวดได้ประมาณครึ่งลิตร แล้วก็ใส่ลงไป250ซีซีส่วนเมล็ดสะเดาก็ประมาณ มันคือยาสูบผมสับสนไม่เป็นไร
โอเคเปลี่ยนใหม่นะไม่ใช่สะเดานะนี่คือยาสูบ
ยาสูบนะครับ
มีหลงบ้างเว้ย
ยาสูบอันนี้ก็เมล็ดยาสูบเนี่ยประมาณเท่าลูกเบสบอลก็กะเอานะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ในนี้ แล้วก็
ทิ้งไว้สัก3ชั่วโมง
ทิ้งไว้สัก3ชั่วโมงนะครับ ทีนี้มันก็จะค่อยๆดำ
อันนี้อาจจะ ใช้งานจริงๆอาจจะเหลือน้อยกว่าครึ่งแก้วนะเพราะว่ายาสูบมันจะ
มันจะดูดน้ำไปด้วย นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพร้อมใช้งานเป็นยังไง
ผ่านไปแล้วจะเป็นยังไง ขั้นตอนต่อมาคือการกรองน้ำหมักยาสูบนะครับ ก็นี่ครับผมเตรียมที่กรองมาด้วย นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ อย่างนี้เลย กรองลงไปเลยครับ ใช้ทุกหยดอย่างคุ้มค่า
ไปแทงลงมาเลย โหอันนี้จริงๆมันนวดได้นะ
แล้วก็นวดอย่างนี้
ใช่ไหม
นวด นวดอย่างนี้นะครับ โอเค
นี่
เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนทีนี้เราก็เตรียมขวดอีกขวดหนึ่งมา อันนี้ก็คือน้ำหมักยาสูบเทใส่ลงไป
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งาน นี่ครับ ได้แล้วครับ อันนี้คือน้ำหมักยาสูบพร้อมใช้งาน ไล่แมลงได้ดีมากสำหรับผมนะครับ ก็เอาไปใช้ในตอน6 โมงเย็นนะครับ
เป้าหมายคือพวกตระกูล
ปากกัดชอนใบ
ชอนใบ โอเค
ปากกัดปากดูดชอนใบได้หมดนะครับ ก็ใช้ในอัตราส่วนประมาณ60 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร ประมาณ6 โมงเย็นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ตอนนี้ผมก็กลับมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมแล้วนะครับ พี่คนไหนอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรในเรื่องเกษตรเท่านั้นนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ ที่ใต้ทุกคลิปวิดีโอเลยของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ